Arma สาม วันนี้เสนอตอนซูรุ เอ่อหัวหน้าครับภารกิจของเราคืออะไรย้ำให้ฟังหน่อยครับผม
เอ่อวันนี้เราได้รับภารกิจให้มาเดินลาดตระเวนด้านนอกพื้นที่แคมป์นะครับ แล้วก็ให้ตามหาหน่วยลาดตระเวนที่หายไปนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เดินไปสักครู่ก่อน ถ้าเห็นพบเห็นอะไรก็ช่วยกันแจ้งด้วยนะฮะ
โอเคครับผมหมวด ผมรู้สึกไม่ดีเลยครับ เวลาบนเขาอ่ะ
แขนสั่นด้านขวาหรือเปล่าครับ ท่านหัวหน้า
โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเลยฮะ วิ่งไปที่เต็นท์กันเลยฮะ วิ่งไปที่เต็นท์
หมดครับผมกลัว
นายเป็นทหารจะกลัวอะไรเล่า
อาจจะมีพรรคพวกของเราอยู่ก็ได้
พอถึงวิ่งแล้วแม่งแตกแถวกันหมดเลย
ก็กระเจิงกระเจิงไงกระเจิงกระเจิง
เฮ้ย
เอออันนี้มันใช่หน่วยลาดตระเวนที่มาก่อนหน้าเราเปล่าวะ
ไปเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผมคือหน่วยลาดตระเวนที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้ พวกเราโดนซูลูซุ่มโจมตีและมีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และตอนนี้พวกมันกำลังยืนมองพวกคุณอยู่ที่ภูเขาทิศตะวันออก ตะวันออก ตะวันออก พวกมันกำลังจะลงมาตีเราอีกครั้งหนึ่ง
เอาอย่างนี้ก็แย่นะสิ ก็ต้องจัดแนวป้องกันข้างหน้าเรา
โอ้โอ้แย่แล้ว
เตรียมรับแนวป้องกันแนวป้องกัน
ลงมาแล้ว
จะรับแนวป้องกันแล้ว
ระดมระดมเราได้เปรียบเรื่องอาวุธ
ระดมยิงระดมยิง
เอ๊รู้สึกยิงไม่โดนเลย
เราได้เปรียบเรื่องระยะ
เออมีใครพอทราบหรือเปล่าครับว่าพวกซูรูนั้นมันมาป้วนเปี้ยนอะไรแถวนี้
ผมว่ามันจะเตรียมบุกพวกเราก็ได้นะครับ
ปืนผมขัดลำกล้องครับจ่า
วิ่งไปฝั่งซ้ายเยอะมากเลย
ยิงไม่โดนเลย
ซ้ายเยอะทางซ้ายเยอะ
ถ้าใจพูดก็พูดได้เลยว่า ดูเหมือนจะเคลียร์ขึ้นประมาณนึงนะ
เคลียร์ครับด้านหลังเคลียร์
แต่ก็ต้องทำให้แน่ใจว่าเคลียร์จริง
อ่ามันจะหมดแล้วนะครับ
อืม
หมดไหม
เดี๋ยวก็แน่ใจเราดูพื้นที่รอบข้างเราดูพื้นที่รอบข้าง
หลังหลังเคลียร์หลังเคลียร์
หลังไม่มีอะไร
เอ้ยผมเจอ เจอกระต่ายหนึ่งตัวครับ
เจอกระต่าย
ตกใจหมดเลย
คือต้องการอะไรจะบอกผม
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยยิงกระต่ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เออแล้วทีนี้เอาไงต่อดีครับเนี่ย
เออเดี๋ยวพาผู้บาดเจ็บเข้าแคมป์ฮะเดี๋ยวเราต้องขนผู้บาดเจ็บไปที่แคมป์อ่ะ
เชิญอุ้มเขาเชิญอุ้มเชิญอุ้ม
เดินไหวหรือเปล่า
เราต้องส่งภาษาคนนี้ไปบ้างครับเหมือนเขาจะเดินไม่ไหวนะ
อุ้มเอาอุ้มเอา
อุ้มเอาอุ้มเอาเข้าฐานเข้าฐานกลับค่ายกลับค่าย
กลับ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 
เอ่อท่านผู้บัญชาการครับ ตอนที่ออกไปลาดตระเวนเมื่อกี้เราได้พบเหมือนหน่วยสอดแนมของซูรูซึ่งโจมตีหน่วยลาดตระเวนของเรา
หน่วยลาดตระเวนมีใครเหลือรอดไหมครับ
เอ่อมีเหลือรอดมาประมาณสองสามนายครับ ตอนนี้ให้พาเข้าไปรักษาแล้ว แล้วก็อาจจะมีการโจมตีใหญ่ของศัตรูก็ได้ฮะ เราควรทำไงต่อครับ
งั้นพวกเราไปวางแนวป้องกันไว้รอเลย เตรียมรับการมาถึงของซูรู
โอเคครับ รับทราบ
ผมไม่รู้ทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ซูลูมาข้างหน้าแล้วล่ะ เราต้องตอบโต้ไหมครับ พวกมันมากันเยอะมากๆ
พวกมันวิ่งลงมาครับ
ทางขวาของแคมป์นี่มันตรงไหนวะ
หลังโบสถ์หลังโบสถ์
ฮะ
บริเวณหลังโบสถ์
มา แองมาเต็มเลย
ยิงตามที่เห็น
เห็นแล้วยิงเลยเห็นแล้วยิงเลย
มันยกมันทั้งหมดเลยเนี่ย
ดูจากปฏิกิริยาแล้วพวกเขาอาจจะไม่ได้มาอย่างเป็นมิตรอย่างแน่นอน
ด้านหน้าก็มี ด้านหน้าก็มี
บางทีเขาอาจจะสนใจในแคมป์เราก็ได้เขาเลยมาเยอะ
เฮ้ยทางขวาเยอะทางขวาเยอะ
ไม่ไม่ไม่แน่พวกเขาอาจจะหิวโหยไงอาจจะมาขออาหารหรือเปล่า
เขาสนใจลูกปืน เขาสนใจลูกปืน
มันมัน Wakanda forever เราจะเจอ Black Panther ด้วยป่ะเนี่ย
ระวังเจอเอ่อทีชาร่านะ
อุ้ย
เออ
ลายน่าจะโดนยิงที่ไทยแลนด์
โอ้ยมันจะถึงหน้าแล้ว
มันเข้าใกล้เรามากแล้ว
เต็ม
พลปืนเกตลิงเซตปืนเสร็จยัง
เรียบร้อยครับ ยิงเลย
ยิง
หน้ายิงด้านหน้า
แนวป้องกันเราจะไม่ไหวแล้ว
ส่วนที่เหลือยิงทางขวา ที่เหลือยิงทางขวา
จ้าแม่งมาทางใต้
เรากำลังเจอประกบ
เฮ้ยตูรูปลาหอก
ลบลบลบในกำบังในกำบัง
เตรียมตัวต่อสู้ระยะประชิด เตรียมตัวต่อสู้ระยะประชิด
จ้าครับใช้มีดไม่เป็น
ระวัง
ไอ้พึ่งมา
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพึ่งต่อยเจ็บชิบหาย
เราเจอพึ่งต่อย
โอ้ย
แก้ม
โอ้ย
ช่วยดูด้วย
ช่วยด้วย
โอ้ยมีคนตายเพราะพึ่งต่อย
พึ่งต่อยเจ็บมาก
ปืนกลปืนกลทำมาที่หน่อยเร็วๆเข้า
ยิงไปข้างหน้าปืนกล
เราจะตายกันหมดอ่ะ
มีใครมียาหมองไหม
อย่ามองอย่าแม่งเอาแบ่งกันทา
ใช้นมเช็คทาในหลอดเดียวกัน
จะดมจะทาเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
หลังโบสถ์ทางขวาของแคมป์เราข้าศึกกำลังลุมล้อม
ช่วยผมด้วย
ทางขวาทางขวา
วิ่งเปลี่ยนกระสุน
ล้มกันเต็มเลยครับต้องถอยโลดถอยไปประจำ
แล้วไอ้ต้องร้องขอกำลังเสริมหน่อยนะเนี่ย
จะมาทันแล้วครับตอนนี้
ไม่รู้
เอามาจากไหนถามก่อนกำลังเสริม
วิ่งมาจากเกาะอังกฤษยังไงล่ะ
ผมกำลังต่อสู้อย่างห้าวหาญ ผมกำลังต่อสู้อย่างห้าวหาญ
เพื่อกษัตริย์และประเทศสู้มัน
รีบควีด
For the king and country
เฮ้ยเดี๋ยวนะสมัยนั้นยังเป็นคิงหรือเปล่าวะ
For King and Country
เป็นอยู่นะเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอเคทุกคนรู้สึกว่าเหตุการณ์ตอนนี้ เหมือนจะสงบเงียบลงแล้วหรือเปล่า
ทางด้านหลังมี
เช็คโดยรอบด้วย
ข้างหลังมาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าเงียบแล้ว
ชอบ
ยังยังหายไปแล้ว
โอเคโอเค
เช็คสภาพความพร้อมเอาคนเจ็บไปรักษา
เอาคนเจ็บไปรักษา
ทายาหมองด้วยนะโดนพึ่งต่อยอะ
อย่ามองตาถ้วยทอง เขาไม่ได้โฆษณานะ
เอ้ยมาละขึ้นเข้ามา
เอ่อพูดไงดีผมว่าเหมือนรอบนี้เนี่ยซูลูจะมาอย่างเชิงเรายังไงอย่างนั้นเลยนะ
นี่อย่างเชิงเหรอเกือบ
มันยังมีต่ออีกแล้วครับอย่างนี้เล็งอย่างเชิญถ้ามันบุกจริงๆนี่ไม่แตกเลยเหรอ
อันนี้อย่างเชิงนะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่รอบต่อไปเอาไอเดียหัวหน้า เราประชุมอะไรกันหน้าโบสถ์หน่อยไหม
โอเคครับ
เราทำการป้องกันได้กันมากเลยฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจซูลูอาจจะบุกมาอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายกำลังป้องกันอีกครั้ง รับทราบนะ
รับทราบครับ
ทราบครับหมัว
ครับรับทราบครับ
ครับผม
โอเคกระจายกำลังป้องกันได้
โอเคเดี๋ยวผมไปอยู่ตรงสุสานแล้วกัน
ผมขอไปยืนโง่ๆข้างหน้าดีกว่าครับ
<laughs> ไปยืนบ้าอะไรโง่ข้างหน้าวะเนี่ย
โอ้ยข้างหน้า โอเคเดี๋ยวผมจะ อยู่ตรงกลางแล้วกันเพื่อดูสถานการณ์
เงียบงี้นานๆก็ดีนะครับ
ดีเหมือนกัน
อืม
เราจะได้พักบ้างแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ทางขวาข้างหน้าทางขวาครับวิ่งกันมาเป็นตีเลยครับ
ตรงสุสานกันมา
เขารวมแขนมาแล้ว
ระยะ
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วจ้า
สองร้อยเมตร
อุ้ยผมไม่อยากจะพูดให้เป็นข่าวร้ายนะแต่เหมือนกับหลังสุสานจะเยอะมากเลยครับผม
โอ้คำสั่งยิงแล้วเย้
ยิง
ยิงยิง
ไฟวิวไฟวิว
อย่าให้มันเข้ามาหาเราได้
ยิงไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้
หวังว่ารอบนี้มันจะไม่ปาผึ้งใส่เราอีกนะ
โอ้ย
ยา
ผม
มนต์ดำ
หมองหมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมเตรียมไม้ช็อตยุงมา
อ๋อเหรอ
ไม่ช่วยยุง
ทหาร ทหารที่ตายไปไม่ได้ตายเพราะหอกนะฮะตายเพราะผึ้ง
เออ ชาวอังกฤษเราเป็นโรคแพ้เด็กในผึ้ง
ไม่รู้จักคำว่าพึ่ง
วิ่งหลบกระสุนด้วยอ่ะ
เพิ่งตื่น
มาเรียนรู้มาเรียนรู้
แต่แบ็คแพนเทอร์เขาไม่มาด้วยนะครับ
แนวอื่นเป็นไงบ้างเนี่ยรายงานหน่อยแล้วเข้า
เออยังปลอดภัยอยู่ครับ
ทางซ้ายมาเรื่อยๆครับภูเขาแต่ยังไม่ถึงระยะประชิดครับ
อยู่ข้างหน้าเริ่มวิ่งมาถึงถนนแล้วครับ เราจะไม่เจอแบล็คแพนเทอร์จริงๆใช่ไหมครับ
ไม่น่าเจอนะ
โอ้ยเจอเลย
ไม่มาแล้วฮะ โดนยิงตายไปก่อนหน้าแล้ว
เสียชีวิตแล้วอ่ะ
อุ้ย ทางขวาเต็มเลยอุ้ยทางซ้ายก็เต็มเลย
ใช่ เหมือนเขาจะโดนยิงเมื่อหลายปีแล้วนะ
โอ้คุณพระช่วยด้านหน้าฐานเราวิ่งลงมาจากเขาเพียบเลยครับ
อุ้ย เอาไงดีครับ
บ้าเอ้ย
ผมรู้สึกว่าเราเริ่มจะไม่ไหวกันแล้วครับ
เคลียร์ทางหนึ่งให้เสร็จก่อนเคลียร์ทางหนึ่งให้เสร็จก่อน
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ผมตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับเนี่ย
เพื่อนเรานอนหมอบไปแล้วครับ
ยิงไม่โดนยิงก่อนยิงไปก่อน
ยิงยิงยิง
ไปนะ
โอ้ยมันประจบแนวไว้แล้วครับ
เลยวิการเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
มันประสานมันประสานมันประสานเตรียมเลย
มันประสานแนวแล้ว
มันประสานแนวบุกเลย
พวกมันวิ่งลงมาจากเขาเหมือนยูเซนโบเลยฮะ
มันมายืนโชว์เทพข้างหน้าแล้วครับตอนนี้
เขาอาจ
ดูดิมันยืนไม่กลัวลูกกระสุนเลย
มาตรงไม่ใช่
ใจเขากล้าได้
รู้สึกเราคงต้องถอยเข้าแนวสองบ้างเนี่ยมาเยอะขนาดนี้แล้ว
ฮะฮะเข้าไป
จะถอยด้วยไหมครับ
อ๋อครับตอนนี้ทำด่านยิงได้อยู่
เออผมเริ่มจะยิ้มเมื่อยมือแล้วครับ
รอดูอีกสักพักก่อนรอดูอีกสักพักก่อน
พวกนี้เขาหยามเขายืนให้เรายิงเลย
เออใช่ไม่
เขากำลังเฝ้าดูเราอยู่
เออ
ไอ้เหี้ยมีคนบาด
โดนยิง
อุ้ย
โดนยิง
เจ็บ
ผมผมบาดเจ็บ
หมอ
โอ้ยเราเริ่มไม่ไหวแล้วมันปาหอกมาแล้ว
แล้วมันเริ่มมาของเรา
ซูลูเริ่มตอบโต้ในการปาหอกแล้วทุกคน
ถอนถอนเข้าแนวสองเข้าแนวสอง
<laughs> ทำไมกูวิ่งช้า
ถอนกำลังเข้าแนว
เอ้ย
อย่างนี้เนี่ย
สอง
โอ้ย
แนวสองคน
ผมผมกำลังถอย
ถอยเข้าแนวสองก่อนเร็วๆเข้า ผลปืนเกตริงข้างบนเป็นไงบ้างรายงานด่วน
โดนยิงแทบไม่ทันไม่ไหวเลย
กำลังเตรียมปืน
มาแบบไม่หวั่นไม่ไหว
เราอาจจะต้องสู้ระยะประชิดเตรียมตัวเสียบดาบปลายปืน
เสียบดาบไปปืน
เสียบดาบปลายปืน ขอที่ตั้งปืนหน่อย
เสียบดาบปลายปืน
พร้อมไม่พร้อมบอกได้
สู้มัน
โอ้ยเยอะมากเลย นี่นี่
ยืน
เอ้ยฉากนี้เหมือนหนังซูลูปีหกสี่เลยยืนคอโล่เล่นเนี่ย
เยอะเย้ยเราอยู่ปะครับ
มันปาหอกมาหอกมันแรงอยู่นะระวังด้วย
คือไม่แน่พวกเขาอาจจะยืนถุยน้ำลายใส่เราอยู่ก็ได้ไงอารมณ์แบบเอ่อถุยอังกฤษกาก
ผมเริ่มยิงไม่โดนแล้วครับหมวด
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
บุกเข้ามาเลย
ผมปวดมือมาก
ทหารแนวหน้า ป้องกันแถวแรกจะแตกแล้ว
ทางซ้ายทางซ้ายเข้ามาแล้ว
ทางขวาด้วย
พร้อม
หัวหน้าครับขอคำสั่งด้วยครับ
เต็มไปหมดเลย
เตรียมตัวต่อสู้ระยะประชิดเตรียมตัวต่อสู้ระยะประชิด
มาเข้าโหลดโหลดไม่ไหวแล้ว เกินเกินไป
ถ้าใจพูดตามตรงผมเริ่มใจสั่นแล้วนะฮะ
คนยิงไม่ทัน
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
For the king and country
ลองลิฟแล้วคิงลองลิฟ
มาแล้วเตรียมเตรียม
จงกลายเป็นปุ๋ยดินซะพวกซอมบี้
อ๋อยิงปลาบน
มันไม่คิดจะกลัวเลยเลยละ
บนหอกมันก่อน
เฮ้ยของเริ่มมาแล้วของเริ่มมาแล้ว
อุ้ยหอกเยอะมาก
ยิงบนหอกมันก่อน
มันจะถึงแนวเราแล้ว
ส่วนตัวที่ส่วนตัวที่วิ่งเข้ามาใกล้ใช้ปืนเสียบ
มันเข้าไปชิดแล้วแทงมันหน่อย
ผมไม่ไหวแล้วเพื่อกษัตริย์และประเทศ
มัน
For the King
ชาร์จชาร์จ
สู้สู้มันสู้มัน
and Country ชา ติ
For the king and country.
วิ่งเข้าไปตีบ้า
จื้อเขาให้ข้างหน้าอื้อเลยครับ มันต้องการได้การเสียกันหน่อยแล้ว
อย่าไปหยอง
อา
หอกมันก็แค่หอก
ถึงแม้เราจะป้องกันครั้งที่สองของซูได้แต่ว่าเราก็สูญเสียเพื่อนร่วมรบไปเยอะแยะมากมายครับ ผมได้ส่งสารไปยังกองบัญชาการใหญ่แล้ว แต่ไม่รู้ว่า กองกำลังสนับสนุนจะมาถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันที่นี่ให้สุดความสามารถของเรา
แต่
ด้านนอกกำลังเสริมไม่มา แต่ซูลูมาแทนครับ แล้วต้องไปแจ้งข่าวนี้ให้คนในโบสถ์ได้ทราบแล้ว แย่แน่ โอ้โห ทุกคน
ครับว่าไงฮะ
ว่า
ซูลูบุก
ฮะไหนนี่
โอ้กระจายกำลัง
ป้องกันโหวตป้องกันโหวต
กระจายไม่ทันแล้วอยู่ในตึกเนี่ย
คือในตอนแรกอ่ะผมก็มองเป็นซูลูนะพวกเนี้ยแต่มองไปมองมาเริ่มเป็นซอมบี้แล้วฮะมาเรื่อยๆไม่หยุดเลยเนี่ย
มันจะมาได้ดึกนี่เหรอครับเนี่ย มนต์ดำ
เราไม่มีกำลังแล้ว ไม่รู้กำลังเสริมจะมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สู้ตายสู้ตายสู้ตาย
ก่อนตายผมอยากไปพบพระเจ้าครับ
มีเพื่อนเสีย
เอ้ยหน้า
มีใคร
ชีวิตหนึ่ง
โบสถ์อะ
พอจะ
คนแล้ว
เล่าเรื่องให้ผมได้มั้งครับ
ผมเห็น เอสซี
เราเสียทหารกล้าไปหนึ่งคนแล้ว
พีอีกแล้ว ผมเห็นข้าศึกเป็น เอส ซี พี อีกแล้ว
ไม่นะเพื่อน
ผมอยากได้โป๊ปก่อนตายครับ มีใครเป็นโป๊ปให้พวกผมได้ไหม
มันรู้มันเข้ามาไม่ได้มันปาหอกแสเรารัวๆเลย
ออกมาแรงระวังด้วย แล้วทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่ตายว่าหน้าโบสถ์เนี่ย
ยิงติดเปล่า
โอ้ยิงไม่แม่นขนาดนั้นเลยเหรอว่า
This is อมตะ
มาหลบหลังแท่นท่านประธานก่อนปลอดภัย
โอ้แล้ว
หลังท่านประธานเร็ว
เออหลบหลังโพเดียมก่อนเร็วเข้า
เดียมหลังโพเดียม
เฮ้ย
หลบหลังโพเดียมนะไม่ใช่โยนโพเดียมใส่เขา
<laughs>
แน่คุณคุณนั่นเนี่ย
เฮ้ยเราจะไม่ไหวแล้ว มาแล้วมาแล้วเต็มหน้าโบสถ์เลย
อ่ากระสุนผมหมดแล้วครับหัวหน้า
ผมก็จะไม่เหลือแล้วครับหัวหน้า
ระเบิดไปแล้ว
เราต้องรอเออ
ก่อนก่อน
อ๋อหัวหน้าเราตายแล้ว
โอ้มันเข้ามาแล้ว
อ่า
ไม่นะเราจะตายกันหมดเพื่อกษัตริย์ในประเทศ
เออ
โอเคก็นี่เลยครับคือสงครามของเราในวันนี้หวังว่าจะสนุกกันกับการทำสงครามกับซูลูนะฮะก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดสงครามครั้งต่อไปคราวหน้าเราจะเป็นสงครามอะไรอีกอย่าลืมนะรับชมรับฟังด้วยละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปนะครับ